สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ วันนี้เป็นวันดีที่นิ้วมือของทุกท่านเลื่อนมาพบกับอาตมา อาตมาจะมาพาทุกท่านรับฟังบทธรรมสั้นๆในหัวข้อที่ว่า กรรมเวรมีจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจน
ถ้าวันนี้คุณกำลังสงสัยว่าทำไมบางคนทำไม่ดีกลับดูเหมือนได้ดี ทำไมบางคนตั้งใจใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์แต่กลับเจอแต่ปัญหา คลิปนี้อาจทำให้คุณเข้าใจความจริงของชีวิตในแบบที่ใจจะสงบลงไม่ใช่ขุ่นมัวกว่าเดิม เพราะกรรมเวรไม่ได้ทำงานเร็วอย่างที่อารมณ์เราอยากให้เป็นแต่ทำงานแม่นยำเสมอ ถ้าคุณเคยตั้งคำถามกับความยุติธรรมของโลกฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจเหตุและผลของชีวิตตัวเองชัดขึ้น กรรมเวรมีจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้คือผลกรรมจากอดีตชาติทันที พระพุทธเจ้าสอนว่า กรรมคือการกระทำทางกาย วาจา ใจที่มีเจตนา เมื่อมีการกระทำย่อมมีผล แต่ผลนั้นจะเกิดเมื่อเหตุพร้อม เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงดินบางเมล็ดงอกเร็วบางเมล็ดต้องรอฤดูกาลไม่ใช่เพราะเมล็ดไม่ทำงานแต่เพราะดินน้ำแสงแดดยังไม่พร้อม ในชีวิตจริงเราจะเห็นคนที่โกงเอาเปรียบพูดโกหกแล้วดูเหมือนประสบความสำเร็จหลายคนจึงท้อคิดว่าความดีไม่มีค่า แต่ความจริงคือเขาอาจกำลังใช้ผลกรรมดีเก่าที่สะสมมา ขณะที่กำลังสร้างกรรมใหม่ที่เป็นอกุศล เมื่อผลกรรมดีเก่าหมดลงผลของการกระทำใหม่จะเริ่มแสดงตัว ไม่มีใครหนีเหตุและผลไปได้แม้แต่คนที่ดูเหมือนโชคดีที่สุด ในทางกลับกันบางคนขยันซื่อสัตย์ไม่เบียดเบียนใครแต่กลับเจออุปสรรคซ้ำๆไม่ได้แปลว่าความดีไม่ทำงานแต่อาจเป็นผลกรรมเก่าที่กำลังให้ผล และในขณะเดียวกันเขากำลังสร้างเหตุใหม่ที่ดี วันที่ผลกรรมเก่าหมดลงชีวิตจะค่อยๆเบาขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน กรรมเวรไม่ได้ทำหน้าที่ลงโทษใคร กรรมทำหน้าที่สอน สอนให้เราเห็นว่าการกระทำแบบไหนนำไปสู่ความทุกข์และการกระทำแบบไหนนำไปสู่ความสงบ ถ้าเราไม่ชอบผลลัพธ์ในชีวิตพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้โทษโชคชะตา แต่สอนให้กลับมาดูที่เหตุคือการคิดการพูดและการกระทำของเราในปัจจุบัน ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวัน คนที่ชอบพูดแรงพูดแทงใจคนอื่นมักจะมีปัญหาความสัมพันธ์ถูกคนตีตัวออกห่าง ไม่ใช่เพราะใครแกล้งเขาแต่เพราะคำพูดของเขาสร้างเหตุแห่งความห่างเหิน นี่คือกรรมที่เห็นผลในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้า กรรมเวรจึงไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ควรเข้าใจ เพราะเมื่อเข้าใจแล้ว เราจะไม่รีบตัดสินใคร ไม่อิจฉาคนที่ได้ดีเร็ว และไม่สิ้นหวังกับความดีที่เรากำลังทำอยู่ วันนี้ถ้าชีวิตยังหนัก ให้ใช้สติเลือกสร้างเหตุที่ดีต่อไป พูดให้น้อยลงแต่จริงใจขึ้น คิดให้นุ่มนวลขึ้น ทำสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพราะไม่มีกรรมใดสูญเปล่า และไม่มีความดีใดที่ไม่ให้ผล อาจไม่เร็วอย่างใจอยาก แต่จะมาอย่างถูกเวลา และไม่เคยพลาดเป้า
เมื่อเข้าใจว่ากรรมเวรมีจริง ชีวิตจะไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธและความคับแค้น เราจะหยุดถามว่าทำไมเขาทำเราแบบนี้ แล้วหันมาถามว่าเราจะวางใจอย่างไรไม่ให้ทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดเห็นเหตุ ผู้นั้นเห็นผล ถ้าเราไม่อยากรับผลแห่งความทุกข์ เราต้องหยุดสร้างเหตุแห่งความทุกข์ในปัจจุบัน กรรมเวรไม่ได้ผูกเราไว้กับอดีตแต่เปิดโอกาสให้เราเลือกอนาคต อดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันเลือกได้ ทุกลมหายใจที่ยังมีสติ คือโอกาสสร้างกรรมใหม่ ไม่ว่าชีวิตจะเคยพลาดแค่ไหน ถ้าวันนี้ใจหยุดเบียดเบียน กรรมหนักก็เริ่มเบาลง หลายคนทุกข์เพราะยึดติดกับความอยุติธรรม เห็นคนอื่นทำผิดแล้วไม่รับผลทันที ใจจึงร้อน ใจจึงคับแคบ แต่แท้จริงแล้วการที่เราเฝ้ามองกรรมของคนอื่น คือการเอาใจไปแบกสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราเป็นผู้พิพากษากรรมใคร แต่สอนให้เราเป็นผู้รู้เท่าทันกรรมของตน เมื่อเราหยุดเอาใจไปจับผิดผู้อื่น ใจจะมีพื้นที่กลับมาดูตัวเอง เราจะเห็นว่าหลายความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากคนอื่นโดยตรง แต่มาจากการตอบสนองของใจเราเองนี่คือกรรมปัจจุบันที่เกิดขึ้นทันที คนที่เคยถูกทำร้าย ถ้ายังผูกใจด้วยความแค้น แม้คู่กรณีจะหายไป ความทุกข์ก็ยังอยู่ เพราะกรรมของการยึดโทสะยังทำงานต่อเนื่อง แต่เมื่อใดที่ใจยอมวาง ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเข้าใจเหตุและผล เมื่อนั้นกรรมเวรที่ผูกไว้ก็เริ่มคลาย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอภัย ไม่ใช่เพื่อให้คนผิดพ้นผิดแต่เพื่อให้ใจของเราไม่ต้องรับผลกรรมซ้ำ การให้อภัยคือการหยุดสร้างเหตุแห่งความทุกข์ใหม่ ไม่ใช่การลบอดีต แต่คือการไม่ลากอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน กรรมเวรจึงเป็นครูที่ซื่อตรงที่สุด สอนเราโดยไม่เข้าข้างใคร ไม่เร่น ไม่ช้า แต่ตรงตามเหตุที่เราสร้าง ถ้าใจเราเต็มไปด้วยเมตตา กรุณา ความไม่เบียดเบียน ผลที่กลับมาจะเป็นความสงบแม้โลกภายนอกยังวุ่นวาย
วันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราชนะใคร แต่ต้องการให้เราชนะใจตนเอง ชนะความอยากเอาคืน ชนะความโกรธที่เผาใจ ชนะความหลงที่ทำให้เราทำกรรมซ้ำ เมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่กลัวกรรมเวรอีกต่อไป แต่จะเคารพมัน และใช้มันเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต เดินอย่างมีสติ พูดอย่างมีเมตตา คิดอย่างมีปัญญา เพราะคุณรู้แล้วว่าทุกก้าวที่เดินกำลังสร้างเหตุของวันข้างหน้า และไม่มีเหตุใดที่ไม่กลายเป็นผล ไม่มีกรรมใดที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้กระทำเอง
เมื่อใจเริ่มเข้าใจเรื่องกรรมเวรอย่างถูกต้อง เราจะเลิกถามว่าทำไมชีวิตต้องเจอแบบนี้ แล้วเริ่มถามว่าเหตุอะไรที่เราควรหยุดสร้าง และเหตุอะไรที่ควรเริ่มทำให้มากขึ้น นี่คือจุดที่ปัญญาเริ่มทำงาน แทนอารมณ์ พระพุทธเจ้าสอนว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่ได้เป็นไปตามคำอธิษฐานหรือความอยากเพียงอย่างเดียว อยากพ้นทุกข์แต่ยังสร้างเหตุแห่งทุกข์ ผลย่อมไม่เปลี่ยน แม้จะอ้อนวอนแค่ไหนก็ตาม เพราะกรรมไม่ฟังคำขอร้อง กรรมฟังการกระทำ หลายคนคิดว่าการทำดีคือการยอมคนอื่นตลอด แต่แท้จริงแล้ว การทำดีตามหลักธรรม คือการไม่ทำร้ายใคร รวมถึงไม่ทำร้ายใจตัวเอง การอดทนโดยมีสติ กับการอดทนเพราะกลัวไม่เหมือนกัน ถ้าใจยังอัดแน่นด้วยโทสะ นั่นคือการสะสมกรรมในใจ แม้ภายนอกจะดูสงบ แต่ภายในยังเร่าร้อน กรรมเวรจึงไม่ได้วัดกันที่ภาพภายนอก แต่วัดกันที่เจตนาในใจ คนสองคนทำสิ่งเดียวกัน แต่ใจต่างกัน ผลย่อมต่างกัน นี่คือความลึกของธรรมะที่ไม่ตัดสินกันง่าย ๆ เมื่อใดที่เราเริ่มระวังความคิดของตนเอง เมื่อนั้นกรรมเริ่มเปลี่ยนทิศ เพราะความคิดคือจุดเริ่มของคำพูด และคำพูดคือสะพานไปสู่การกระทำ ถ้าใจคิดร้ายคำพูดย่อมร้าย ถ้าใจอ่อนโยน การกระทำก็อ่อนโยนตาม ชีวิตจริงมีให้เห็นเสมอ คนที่ชอบโทษคนอื่น มักไม่พัฒนาตนเอง เพราะใจมัวแต่หาคนผิด แต่คนที่ยอมรับเหตุและผลจะค่อยๆ เปลี่ยนชีวิตจากภายใน โดยไม่ต้องเปลี่ยนใครเลย กรรมเวรไม่ได้ทำให้ชีวิตหมดหวัง แต่ทำให้ชีวิตมีความรับผิดชอบ เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งที่กำลังเกิดมีส่วนหนึ่งมาจากการเลือกของเราเอง เมื่อยอมรับตรงนี้ได้ ใจจะไม่หลบหนีความจริง และไม่จมอยู่กับความโทษใคร พระพุทธเจ้าสอนให้ดูทุกข์ ไม่ใช่เพื่อเศร้า แต่เพื่อเห็นเหตุของทุกข์ เมื่อเห็นเหตุจึงดับเหตุได้ นี่คือหนทางของการพ้นทุกข์ ไม่ใช่การหนีโลก แต่เป็นการเข้าใจโลกตามความเป็นจริง หากวันนี้คุณยังรู้สึกว่ากรรมเวรทำให้ชีวิตหนัก จงรู้ไว้ว่า ความหนักนั้นกำลังสอนบางอย่าง สอนให้ใจอ่อนลง สอนให้เลิกประมาท สอนให้กลับมาดูการใช้ชีวิตของตนเองอย่างจริงจัง ไม่มีใครถูกกรรมตามล่า มีแต่คนที่ยังไม่เข้าใจบทเรียนของกรรม เมื่อเข้าใจแล้ว แม้ผลจะยังไม่หมด ใจจะไม่ต่อต้าน และเมื่อใจไม่ต่อต้าน ทุกข์ก็เบาลงทันที นี่แหละคือพลังของธรรมะ ไม่ใช่การเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองของใจ จากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้เรียนรู้เหตุและผลของชีวิต และเมื่อใจเรียนรู้จนพอ กรรมเวรที่เคยผูกไว้ ก็จะค่อยๆคลายลงตามลำดับ
เมื่อใจเริ่มเห็นกรรมเวรเป็นธรรมชาติของชีวิต เราจะเลิกต่อสู้กับความจริง และหันมาเรียนรู้จากมันอย่างสงบ เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่า ความไม่รู้เหตุทำให้เราทุกข์ซ้ำ แต่ความเข้าใจเหตุทำให้ทุกข์นั้นค่อยๆหมดพลัง กรรมเวรไม่ใช่โซ่ตรวนที่ล่ามชีวิต แต่เป็นกระจกที่สะท้อนการใช้ชีวิตของเราเอง สิ่งใดที่เราทำบ่อย คิดบ่อย ยึดบ่อย สิ่งนั้นจะค่อยๆหล่อหลอมเป็นนิสัย และนิสัยนั้นจะกลายเป็นชะตาที่เราเดินเข้าไปหาโดยไม่รู้ตัว หลายคนอยากให้กรรมเก่าหมดเร็ว แต่ไม่เคยสังเกตว่ากำลังสร้างกรรมแบบเดิมซ้ำอยู่หรือไม่ โกรธแล้วเก็บไว้ แค้นแล้วไม่ยอมวาง แม้ภายนอกจะเงียบ แต่ภายในยังทำงานหนัก นี่คือเหตุที่ทำให้ผลยังต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะกรรมแรง แต่เพราะใจยังไม่ยอมเรียนรู้บทเรียนเดิมให้จบ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีสติ ไม่ใช่เพื่อควบคุมโลก แต่เพื่อรู้ทันใจตนเอง เมื่อใจเริ่มไหว รู้ว่าไหว เมื่อใจเริ่มโกรธ รู้ว่าโกรธ ไม่ตาม ไม่กด ไม่ผลัก แค่รู้ตรงๆ กรรมใหม่จะไม่งอกเพิ่ม ในชีวิตจริง คนที่รู้จักหยุดก่อนพูด มักมีปัญหาน้อยกว่าคนที่พูดตามอารมณ์ คนที่หยุดคิดก่อนทำ มักไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลัง นี่คือผลของกรรมปัจจุบันที่เห็นได้ทันตา ไม่ต้องรอชาติหน้า กรรมเวรยังสอนให้เราอ่อนโยนต่อกัน เพราะเราไม่รู้เลยว่า ใครกำลังแบกผลอะไรอยู่ในใจ คนที่ใจแข็งกระด้าง อาจเคยเจ็บลึกมาก่อน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจเราจะลดการซ้ำเติม และเลือกเมตตาแทน การมีเมตตาไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะเราไม่อยากสร้างเหตุแห่งความขุ่นมัวเพิ่ม นี่คือการดูแลกรรมของตนเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการรักษาใจให้พ้นจากการเผาไหม้
พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่ทำชั่วทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตให้ผ่องใส ผู้นั้นชื่อว่าดำเนินตามทางพ้นทุกข์ กรรมเวรจึงไม่ได้เรียกร้องให้เราสมบูรณ์แบบแต่เรียกร้องให้เรารู้เท่าทันตนเองทีละก้าว แม้วันนี้ผลกรรมยังทำให้ชีวิตสั่นไหว ขอเพียงใจไม่สั่นตามผลนั้นจะไม่กลายเป็นแผลลึกแต่จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ใจโตขึ้นอ่อนลงและฉลาดขึ้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะไม่รีบสรุปชีวิตจากช่วงใดช่วงหนึ่ง ไม่ตัดสินตนเองจากความผิดพลาดและไม่ตัดสินผู้อื่นจากภาพที่เห็นเพียงชั่วคราวเพราะเรารู้แล้วว่า กรรมเวรทำงานยาวแต่ใจที่มีสติสามารถเลือกทางเดินใหม่ได้ทุกขณะตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่
เมื่อใจยอมรับความจริงของกรรมเวรอย่างลึกซึ้ง เราจะเลิกเร่งผลลัพธ์ของชีวิตและหันมาใส่ใจที่เหตุอย่างจริงจัง เพราะพระพุทธเจ้าสอนว่าผู้หวังผลแต่ไม่แก้เหตุย่อมผิดทาง แต่ผู้ตั้งใจแก้เหตุแม้ผลจะช้าก็ไม่หลงทาง กรรมเวรทำให้เราเข้าใจความอดทนในความหมายที่ถูกต้อง ไม่ใช่อดทนเพราะจำยอม แต่อดทนเพราะเห็นเหตุและผลตามความเป็นจริง รู้ว่าความใจร้อนสร้างเหตุแห่งความพลาด รู้ว่าความนิ่งด้วยสติสร้างเหตุแห่งปัญญา เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ใจจะยอมช้าลงโดยไม่ฝืน หลายคนพลาดเพราะคิดว่าการไม่ตอบโต้คือความอ่อนแอ แต่ตามหลักธรรมการไม่ตอบโต้ด้วยโทสะคือความเข้มแข็งของผู้รู้ทันใจ เพราะทุกครั้งที่ตอบด้วยอารมณ์เรากำลังต่ออายุกรรมเดิมให้ยาวออกไป แต่ทุกครั้งที่หยุดด้วยสติ เรากำลังตัดวงจรเหตุที่เคยทำให้ทุกข์ กรรมเวรยังสอนให้เราไม่ประมาทในสิ่งเล็กน้อย คำพูดเล็กๆที่เผลอพูดความคิดเล็กๆที่เผลอปล่อยการกระทำเล็กๆที่ทำซ้ำล้วนสะสมเป็นพลังของกรรม ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นใหญ่แต่เพราะเราทำมันบ่อยโดยไม่รู้ตัว ในชีวิตจริงคนที่คอยระวังใจตนเองมักจะไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาใหญ่ภายหลังเพราะเขาแก้ตั้งแต่เหตุอย่างเล็ก นี่คือปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจกรรมไม่ใช่จากการอ่านหรือฟังเพียงอย่างเดียว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้กลัวกรรมแต่สอนให้เคารพกรรม เคารพด้วยการไม่ทำเหตุซ้ำและตั้งใจสร้างเหตุใหม่ที่ถูกต้อง เช่นการมีศีลเป็นพื้นมีสติเป็นหลักมีปัญญาเป็นทางออก เมื่อศีลมั่นคงใจจะไม่ฟุ้งซ่านกับความผิดซ้ำๆเมื่อสติตั้งมั่นใจจะเห็นอารมณ์เกิดดับ เมื่อปัญญาเกิดใจจะไม่หลงคิดว่าทุกอย่างเป็นตัวเรา นี่คือการคลายกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้
หากวันนี้ชีวิตยังเจอคนที่ทำให้เจ็บ ขอให้มองเขาเป็นครูของกรรม ครูที่สอนให้เราเห็นว่า ถ้าใจเผลอไหลตามโทสะ ทุกข์จะเพิ่ม แต่ถ้าใจตั้งอยู่ในเมตตาและสติ ทุกข์จะหยุดขยายทันที กรรมเวรจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวัน ทุกครั้งที่คิด ทุกครั้งที่พูด ทุกครั้งที่ทำ เรากำลังเขียนเส้นทางของตนเอง โดยไม่ต้องมีใครมาลงโทษหรือให้รางวัล เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะค่อยๆสงบโดยไม่ต้องบังคับ ไม่รีบเอาชนะใคร ไม่รีบพิสูจน์ตนเอง แต่ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและจริงใจต่อกรรมของตน เพราะรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราได้มาเร็วแค่ไหน แต่คือสิ่งที่เราเลือกทำในทุกขณะของใจ ซึ่งจะกลายเป็นผลที่ตามมาอย่างซื่อสัตย์และยุติธรรมเสมอ
เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณหยุดนิ่งสักครู่ แล้วหันกลับมามองใจตัวเองอย่างอ่อนโยน เพราะสาระทั้งหมดของเรื่องกรรมเวรไม่ได้มีไว้ให้เราโทษอดีต หรือเฝ้าจับผิดใคร แต่มีไว้ให้เราเปลี่ยนตัวเองอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างชัดเจนว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่ไม่ได้ถูกขังอยู่ในกรรม เพราะตราบใดที่ยังมีสติ เรายังเลือกเหตุใหม่ได้เสมอ นี่คือความหวังที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่ความหวังจากการรอ แต่เป็นความหวังจากการลงมือเปลี่ยนที่ต้นเหตุ หากวันนี้ชีวิตยังเจอผลที่ไม่ถูกใจ อย่าเพิ่งสิ้นหวัง เพราะผลที่กำลังเกิด คือบทเรียนที่กำลังสอนใจ สอนให้เราเห็นชัดว่า ความคิดแบบไหนทำให้ทุกข์คำพูดแบบไหนทำร้ายใจ การกระทำแบบไหนผูกปมชีวิต เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มได้จริง การเปลี่ยนตัวเองตามหลักธรรม ไม่ใช่การเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นอย่างใจเรา แต่คือการเปลี่ยนใจเราให้ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ลดการตอบสนองด้วยโทสะ เพิ่มการมองด้วยเมตตา ฝึกสติให้รู้ทันก่อนคิด ก่อนพูด ก่อนทำ เพราะทุกจุดเล็กๆ เหล่านี้ คือจุดที่กรรมใหม่กำลังก่อตัว เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนที่เหตุ ชีวิตจะเปลี่ยนที่ผล แม้จะไม่เร็ว แต่จะมั่นคง และไม่พาเราไปซ้ำทางเดิม นี่คือทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ทางของผู้รู้เหตุและยอมรับผลอย่างไม่หลบหนี ขอให้จำไว้ว่า กรรมเวรไม่เคยต้องการให้ใครล้มเหลว แต่ต้องการให้เราเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้ว ใจจะอ่อนลง ปัญญาจะคมขึ้น และชีวิตจะเบาลงโดยไม่ต้องฝืน
สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านจากใจจริง ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาฟังธรรมะเพื่อดูแลหัวใจของตนเอง การที่คุณเลือกฟังจนจบ คือสัญญาณของการเริ่มเปลี่ยนแปลง แม้จะเล็กน้อย แต่มีความหมายยิ่งใหญ่ ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังวันนี้ เป็นแสงสว่างเล็กๆในใจ ช่วยเตือนให้คุณกลับมาดูเหตุของชีวิตทุกครั้งที่ทุกข์ และกล้าที่จะเปลี่ยนตนเองอย่างไม่โทษใคร เพราะเมื่อใจเปลี่ยน กรรมก็เปลี่ยน และเมื่อกรรมเปลี่ยน เส้นทางชีวิตทั้งสายก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่สงบและงดงาม